ส่วนใหญ่ไอ้นิมิตเหล่านี้มันพุ่งเข้ามาในหัวพี่ปาตอนไหนครับ
บอกจะได้แจ้งน้องว่าน้องจะได้
จะได้ไม่ต้องให้เจอเนี่ย
คือไม่ได้แจ้งให้ที่อื่นนะ
ไม่พาพี่ปาไปอยู่ตรงนั้น
ฉันจะได้ไม่พาพี่เขาไปพบกับเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนมากอะมันเหมือนแบบว่ามันจะเริ่มมักจะเริ่มจาก location ก่อนเสมอ
โอเคไปเจอบ้านสวยหลังหนึ่ง
ใช่ใช่
ประมาณนี้ story
เจอบ้านอันนี้สวยแล้วแบบมันต้องทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยจะมีความนิมิตแบบนั้นอะ
โอ้โห pairing ไปยัน location ว่ะ
แล้วก็บางทีก็แบบเกิดจากเมนูที่อร่อยก็มีเหมือนกัน
ห้ามให้กินของอร่อยจำไว้นะครับทีมงาน
ให้กินแต่ของที่ร้านนะฮะ
ห้ามพาไปที่ดินสวยๆเราเอาออกก่อนเลยเราออกก่อนเลย
ขังไว้ที่บ้าน
สมมติวันนี้เขาทำเชฟทำอันนี้มาให้กินเฮ้ยอร่อยมากเลยน่าทำแบรนด์นี้เลยนะเนี่ยทำเฉพาะอันนี้อย่างเดียวอย่างนี้ก็มี
เปิดร้านแยกได้เลยนะเนี่ยคำนี้น่ากลัวมาก คำนี้น่ากลัวมาก
spin-off
เมื่อไหร่คุณไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วคุณบอกร้านอร่อยมากเลยเปิดร้านแยกได้เลยนะเนี่ย
แต่ก็ต้องให้เปิดไปเรื่อยๆนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรใหม่ๆนะวงการนี้แล้ววงการอาหารเป็นวงการที่ผมว่ามันครีเอทีฟมากสนุก